ลอบดักปลากระทิงครับ หลายคนอาจสิเพิ่งเคยได้ยินนะครับ อาจจะคิดว่าเอาลอบแบบใด ลอบอิหยังมาดักก็ได้มั้งนะครับ แต่เชื่อบ่มันมีลอบเฉพาะนะครับ แล้วดักแบบใด อาจารย์บอกว่าหน้าเนี่ยนะครับ หน้าน้ำ ดักบนยอดพุ่มก็เข้า เอาแล้วพี่น้องครับ มันต้องพิสูจน์นะครับ ไปพิสูจน์นำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ อ่า เดือน ตุลากลางๆเดือนนะครับ อ่า เริ่มมีลมหนาวมาแล้วนะครับ เป็นจังหวะที่เฮาสิออก ใส่ลอบปลากระทิงนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่บ่นุอ่า มีลอบปลากระทิงนะ มีลอบปลากระทิงอยู่ สี่ลูกนะครับ เพราะว่าช่วงว่างหันบ่นุเฮ็ดไอ้ ลอบปลากดนะครับ ก็เลยใส่เวลากับลอบปลากดหลาย ก็ ก็เหลือมีอยู่สี่ลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า เราใส่แบบใดนะครับ นาเนี่ยนาช่วงน้ำลงนะครับ เราสิใส่ตามพุ่มไม้ พุ่มไม้ไอ้เนี่ยจะเสียนะครับ บ่ต้องเลิกปานใดพี่น้อง อันนี้ผมสิพายขามน้ำมันก็เลยมาเลิกซื่อๆเลย พุ่มไม้แบบนี้นะครับ แต่มันอยู่ข้างฝั่งยิ่งดี พุ่มหนาๆนะครับพุ่มหนาๆ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ แล้วก็เป็นหยังบ่รู้จังบ่ จังบ่เฮ็ดลอบปลากระทิงขายนะครับ เดี๋ยวสิบอก <laughs> นะครับมื้อนี้ดักไว้สองลูกนะครับของ ของอาจารย์ลูกหนึ่งของผมลูกหนึ่งไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่ โอ้น้ำแห้งครับเดี๋ยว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 ไปตั้งท่าไหม ขึ้นเป็นไรอีกจักหน่อยจะตั้งท่าไหม เนี่ยครับใส่ในพุ่มมาเสร็จ ใส่พุ่มหนาๆต้นไฟ ไฟน้ำนะครับ พุ่มไฟหนาๆ เหยียบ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 ลงน้ำจะ ลงไปจากน้ำเพียงเอิกนะครับ เหยียบเหยียบเหยียบลงแล้วก็เฮ็ดเป็นปองซวอเข้าไป เอาลอบทุกเลย ลอบนี้ใส่เหยื่อเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เดือนครับ ใส่เดือน เพนก็ได้คดก็ดีนะครับ เป็นเดือนโคตรห้าสิใส่ได้หลายนะ เออ น้ำแห้ง เป็นพุ่มหนาๆเลยพี่น้อง อยู่ข้างฝั่งจะน้ำเพียงเอิกทางดีนะครับถ้ามีแบบนั้นนะ แต่เนี่ยข้างฝั่งโอ้โหมีแต่หนาม บ่ไหวนะครับ เนี่ยพุ่มนะเสียพี่น้อง เป็นพุ่ม หนาๆลงไปเหยียบเลย ใส่เกิบเนี่ยละ เหยียบพุ่มเห็นมันอยู่สียุ่มๆลงไปก็ลงไปเบิ่ง
มื้อนี้ปะทะกันของลูกศิษย์กับของอาจารย์นะครับ เบิ่งว่า เหตุผลที่บ่หนูยังบ่ทันขาย มันเป็นจั่งใดนะครับ อาจารย์เลาบอกอยู่แต่ว่าผมก็บ่ได้เรียนแบบเต็มที่นะ เรื่องอันลอบปลากระทิงเนี่ยนะครับ ผมไปเน้นลอบปลากดซะหลายนะ บัดนี้เลยไปได้ลอบอาจารย์มาลูกหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกัน <laughs> นะพี่น้อง ว่ามันจั่งใดนะครับ ยังบ่ทันได้สูตรละร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะ อ่าคือสาเหตุที่บ่หนูยังบ่ทันขายนะครับ เดี๋ยวให้มัน ถูกคือกันกับของอาจารย์ผมจะสิขาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำนะครับ คือว่า พี่น้องที่สิซื้อลอบน้อยไปใส่ในนา บ่ต้องเอาลอบ ปลากระทิงนะ เอาเป็นลอบปลากดปลาขะแยงไปเลยนะครับเพราะว่าลอบปลากระทิงเนี่ย มันลงบ่ได้ครับมันต้องขายแบบค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง มันมีความ ผมก็บอกบ่ถูกมัน มันเฮ็ดคือกันแต่ว่ามันบ่คือกันเออ <laughs> นะครับพี่น้อง เฮ็ดแบบเดียวกัน ออกมาแบบเดียวกันแต่ว่ามันบ่คือกันความหมายความให้มันบ่คือกัน ลอบปลากระทิงแบบให้มันได้แบบของอาจารย์เลยน่ะ เดี๋ยวผมสิขายให้นะครับ แล้วก็ ให้พยายามลด ความยากมันลง ให้ได้ก่อนเดี๋ยว ได้ขายแน่นอนพี่น้องครับแต่ว่าเฮา บ่เหมาะ ถามถามว่ามันถูกบ่ในนาถูกนะครับถูก แต่ว่า มันบ่คุ้มค่าเงิน ถ้าเราสิใส่ในนาเราเอาลอบปลา อ่าลอบปลากดไปใส่เลยดีกว่า สิ work กว่านะครับ แล้วมันบ่แพงส่ำอันนี้ ตัวนี้อยากแพงนะครับ ไปเบิ่ง พาไปเบิ่งของอาจารย์ก่อน มื้อนี้อาจารย์เลาใส่ประมาณสิบกว่าหลัง ใส่ข้างล่าง ผมลองต่อแล้วแหละนะแล้วบ่ลงนะครับลอบปลากระทิงนะ เออ <laughs> ใส่ในนาได้บ่ได้นะครับแต่ว่า มันบ่สมลอบนะครับ โอ้ วันนี้ของอาจารย์ถึก สองตัวครับส่วนมากสิสองตัว ส่วนมากสิเป็นสองตัวนะพี่น้อง น่าจะเป็นคู่มาเป็นคู่อยู่เป็นคู่นะ ส่วนมากจะเป็นสองตัวโอ้ ผมว่าแล้วมันคือเขาสองตัว โอ้พี่น้อง แท่ง <laughs> มันได้กินเฮียเฉพาะมันได้สองตัว โอ้ปลาปิดหลุด เฮ้ย อืม มีอันผาดจนใดนะครับ ปกติมันถือหลายนะ นี่ได้สองตัว อืม ที่เหมาะจะตายโอ้ยฟ้าหลุดพี่น้องเลย มันหลุดอันจนพลาสติกหลุด สองตัวครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวผมเทดีกว่า เดี๋ยวออก <laughs> นะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังกันค่อยเท ที่มันเหมาะนะครับแต่ว่า มันดุดมันดุดฟ้าหลุดเลย ส่วนมากอยู่เป็นคู ปลากระทิง เดี๋ยวไปเบิ่งของบอลมาเบิ่งของบอล อันนี้แก่หลายรอบแล้วนะ แก่เองนะครับยังบ่ได้ไปปรึกษาเพิ่น อันนี้ผมแก่เอง เพิ่นบ่ค่อยให้ <laughs> หลอบปลากระทิงเพราะว่าเพิ่นหานะครับ หา เพิ่นเลยบ่ค่อยให้ ถึงตัวนึงพี่น้อง กะ ของผมถือตัวหนึ่ง นี่ แต่กะ เริ่มรู้สึกว่าสิถือกุ้งหลายขึ้นนะครับ หลังจากที่แก่แล้วนะ ผมแก่อีกอย่างเดียวผมสิบอก อีกที่หนึ่ง นะครับถือตัวหนึ่ง ของอาจารย์ถือสองนะครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใด เราก็ใส่ตั้งแต่หน้าเนี่ยนะครับเดือนเดือนหยังก็เดือนตุลานะครับเดือนตุลา เอาตั้งแต่ตุลาไป แล้วก็ ส่วนมากมันสิอยู่เป็นคู่เนาะ ปิดฝาดีๆพี่น้องครับฝาเหยื่อ ฝาเหยื่อปิดดีๆเลยอย่าให้มันได้แทงได้นะครับ ของอาจารย์มันแทงได้ ผมเอาเป็นขวดอันนี้นะ ขวดบีทาเกนนะครับ เอาพลาสติก เอาพลาสติกหุ้มแล้วเอายางหัด เอาซ้ำนี่พอ พี่น้อง ขวดยาคูก็ได้แต่ว่ายาคูมันจะกรอบ แล้วก็อย่าเจาะหูใหญ่นะครับเจาะหูหน่อยๆเอาเหล็กแหลมแทงเอาเลยบ่ต้องลนไฟก็ได้เหล็กแหลมแทงถ้าเป็นบีทาเกนนะ บีทาเกนแทงได้นะครับมันเหนียวถ้าเป็นยาคูมันกรอบแทงปุ๊บมันแตก เอาบีทาเกน มันเหนียวเอาเหล็กแหลมแทงเอาเลย บ่ต้องหูใหญ่นะเดี๋ยวไส้เดือนออกได้นะครับ เนี่ยแต่ของอาจารย์เนี่ยถ้า ถ้าฟ้าบรุษมีโอกาสได้หลายกว่านี้ เดี๋ยวไปเทอยู่โคกพี่น้อง แล้วสิบอกให้ฟังนะครับว่ามันจังใดนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้ของบนุ อ่าหลังก่อนหน้าที่สิมักแก่เรื่องง่านอกนี่นะครับมันบ่ถึก มันบ่ถึกกุ้ง ถึกแต่อัน ปลากระถือบางเป็นว่าค้างคาวนะครับ อ่า หลังจากที่แก่แล้ว มันก็ถึกนะครับ นี่ เห็นไหมพี่น้อง เป็นอย่างผมจังว่า มันบ่คือรอบหน้านะครับ คันรอบในหน้านี่เต็ม <laughs> ปลาปลาหมอปลาเข็งนะครับเต็มเลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ว่า คันมาเป็นรอบปลากระทิงเนี่ย มันมีเทคนิค ลับลักลีลี่อยู่นะครับ เนี่ยของอาจารย์ สองตัว กับกุ้งจำนวนหนึ่ง สังเกตว่ามันจะถือกุ้งนะครับ <coughs> มันมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆ ให้เราแบบ สงสัยอยู่บ่เซานะครับสำหรับรอบปลากระทิงนะ เนี่ย ด้วยความที่มันหัวมันมันหลุดนะครับขนาดถือดังมันยังหลุดถือแหยังหลุดนะ ว่านผมมาดักนะครับมันถือตัวใหญ่สองตัว รอบอาจารย์ ผมใส่สี่หลังมื้อนั้นหมู่บ้านนะครับ ใส่สี่หลังถือของอาจารย์หลังเดียวนะครับผมก็เลยเอ้าอีหยัง <laughs> ผมก็เลยมาสังเกต มันอันใดมันบ่คือของอาจารย์ผมก็แก้ใหม่ แก้ให้มันคือที่สุดนะครับเท่าที่จะคือได้นะ กะหลังจากที่แก้แล้วแก้เรื่องง่านอกนะครับ ง่านอกมันแข็งบัดนี้เฮ็ดให้มันเปลี่ยนเชือก เปลี่ยนเชือกที่เฮาถักง่านะครับใหม่ ให้มันเป็นเชือกอ่าไนลอน ลังยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเชือกไนลอนลังยี่สิบเอ็ดปรากฏว่า หลังจากเปลี่ยนแล้วเข้าเลยนะครับ แล้วก็ ไปจัดการเรื่องง่าคุ้มให้มัน มิดชิดอีหลีนะครับ มิดมิดแบบพี่น้อง ถ้าบ่ได้มาลองใส่บ่ฮู้ว่ามันต้องมิดแบบใดนะพี่น้องนะ มิดอีหลีต้องมิดอีหลีนะครับ โอเคมื้อนี้ได้สามโต เดี๋ยว ช่วงนี้บ่นูงานหลายนะครับ มันขุดเหยื่อบ่ได้แล้วก็ ทั้งสิเปลี่ยนง่ารอบทั้งสิขุดเหยื่อทั้งสิเฮ็ดงาน เป็นวุ่นวายนะครับ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไป ถ้าบ่มีงานก็บ่นูก็สิพยายาม แก้ง่ายมันแล้วทั้งอีกทั้งสามอีกสองลูกบ่ได้แก้ อีกสองลูก เอออีกสองลูกนะครับที่บ่นูบ่ได้แก้ง่าต้องกลับไปแก้นะครับ เราสีง่าใหม่แล้วเปลี่ยนเชือกออก เป็นเชือกเป็นเชือก ไนลอนนะครับสีขาวนะไนลอนสีขาวลังยี่สิบเอ็ดนะพี่น้องนะแต่มันสิเป็นดึงๆจังซี่ นะครับ เนี่ยง่ามันสิ ง่ามันสิเป็นสปริงดึงๆจังซี่ ถ้าเราเอาเชือกแบบเนี้ยถักมันบ่เด้ง อ่าเอาไปตั้งแต่เรื่องเชือกพี่เลยนะครับพี่น้องความละเอียดมันนะ โอเคเดี๋ยว จังสิเฮาก็กลับบ้านครับ